สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับ ของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมนะครับ ก็จะมีท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ย ดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันนะครับ อันนี้มาดูกันเนาะชาวราศีเมษในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีเมษในอดีตที่ผ่านมาความรักคุณรู้สึกไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณเลยรู้สึกอยากจบอยากมันพังไปนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าการตัดสินใจของคุณเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องฉันขอไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีกว่าซึ่งคุณมองว่าเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยฉะนั้นในเมื่อเขายังเป็นเหมือนเดิมยังยืนยันที่จะเป็นเหมือนเดิมคุณก็มองว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่คุณก็มองว่าเขาก็ไม่ใช่แล้วนะครับนี่คือในอดีตที่ผ่านมาแต่ก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะหนึ่งถึงสองมิถุนายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง หนึ่งถึงสองมิถุนายนนะครับคุณเองอะนะคือก็ไม่ได้เกลียดเขาหรอกเนาะนะครับแต่เพียงเขาเองอะพอเห็นคุณดับไปจริงๆแล้วเขาก็มีความเสียใจนะครับอยากกลับมาอยาก อยากกลับพูดคุยแต่ว่าดวงคุณกับเขามันก็ยังไม่หลุดกันเต็มร้อยบางท่านบางคนก็ต้องมีการเจอกันบ้างบางท่านบางคนก็ต้องมีการอาจจะคุยกัน ทักทายสื่อออนไลน์บ้างอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับคือคุณไม่ได้เกลียดเขานะแต่คุณก็ทำเหมือนแบบไม่ไม่ได้สนใจแต่ก็เจอหน้าคุยพูดคุยได้แต่ให้เป็นเหมือนเดิมแต่คุณก็ไม่เอาเพราะคุณมองว่าเออเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับนะตอนนี้เขาเองก็ดูทีท่าคุณอยู่ด้วยว่าคุณจะเอายังไงนะครับเขาก็ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขานี่คิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะคุณรู้สึกว่า ปล่อยให้เขาคิดบ้างปล่อยให้เขารู้สึกบ้างนะครับจะให้เขามาเสียดายบ้างว่าเป็นยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะมองว่าที่ผ่านมาคุณมองว่าคุณทำดีดีมากพอแล้วนะครับคุณเลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอยากไปเริ่มต้นใหม่อยากให้เขาเรียนรู้ด้วยแหละนะว่าเออการที่ ไม่มีคุณหรืออยากให้เขาดัดนิสัยของเขาด้วยนะครับแต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองก็รู้สึกว่าเออคุณจะไปก็ไปเลยนะเขาเองก็ไม่แคร์เหมือนกันเขาเองก็ไม่สามารถไปเลือกคนนู้นคนนี้ได้เหมือนกันเขาเองก็มีความสุขเหมือนกันโดยไม่ต้องมีคุณอะแต่ในใจอีกลึกก็ยังมีความเสียดายเพราะที่ผ่านมาคุณก็ค่อนข้าง take care ดูแลเขาดีหรือใส่ใจเขาอะมันเลยให้ความรู้สึก ค่อนข้างเสียดายว่าเอ้ย ฉันจะจบความสัมพันธ์นี้จริงๆใช่ไหมนะเขามีความเสียดายคุณเกิดขึ้นนะเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาแรกคือระหว่างวันที่สามถึงสิบห้ามิถุนายน ช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงสามสิบมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โดยบางท่านบางคนจะมีการสลับช่วงเวลา กันนะหรือมีการเลทกันบ้างนิดหน่อยเนาะ มาดูสามถึงสิบห้ามิถุนายนดีกว่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะ ชาวราศีเมษช่วงสามถึงสิบห้ามิถุนายน ชาวราศีเมษก็คิดว่าเออดีแล้วล่ะที่ที่ไม่ได้ไปวุ่นวายไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขา เพราะคนที่เห็นก็เห็นพฤติกรรมเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แต่บางครั้งบางคราวคุณก็มีความรู้สึก เหมือนแอบแอบสนใจหรือแอบเสียดายเกิดขึ้นบางคนจะมีความรู้สึกเหมือนกันบางท่านก็แอบเสียดายบางคนก็แอบสนใจเกิดขึ้นว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับนะแต่เป็นช่วงนี้เขาจะค่อนเขาเองเขาจะค่อนข้างหดหู่แหละนะมีเรื่องเครียดมีเรื่องอะไรเข้ามานะครับแต่เพียงแต่ว่าเขามองแล้วว่าเออในเมื่อคุณไม่สนใจเขาแล้วไม่ไม่รักเขาแล้วเขาก็ จะไปเริ่มต้นใหม่นะไม่จำไม่จำเป็นต้องมีคุณเกิดขึ้นแต่เขาเองรู้สึกว่าอยากทำให้คุณได้สำนึกรู้ว่าถ้าคุณไม่มีเขาว่าคุณจะรู้สึกยังไงแต่จริงๆช่วงนี้คุณเองก็เฉยๆนะเพราะคุณรู้สึกว่าทำมาเต็มที่แล้วแล้วแต่แล้วคุณก็แต่ในส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดูเขาอยู่แล้วเขาทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับช่วงนี้นะครับเขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณมากๆเลยคุณก็เห็นแหละแต่คุณก็ไม่ทำอะไรเพราะคุณก็รู้ว่าเออว่าถ้าไปสนใจหรือไปอะไรเขามากๆเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเดิมเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยนะครับแต่เพียงแต่ว่าบุญบาปเนาะคุณนะครับบอกแล้วดวงมันยังไม่รู้จักกันบางท่านบางคนก็อาจจะมีการมาพูดคุยกันมาเจอกันโดยบังเอิญหรือต้องเจอกันโดยในสถานที่ทำงานหรืออาจจะมาทักทายกันในสื่อออนไลน์หรือกลุ่มออนไลน์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคุณพอเขาว่ามาคุยกัน คือคุณเองก็ไม่ค่อยก็ไม่ใจลึกๆอะ ภายนอกก็ทำปกตินะก็เจอคุยได้นู่นนี่นั่นได้แต่ลึกๆเรามองว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากไปทักทายหรือพูดคุยอะไรเขาเท่าไหร่นะเขาเองอะนะครับในใจอะมันก็มีความเจ็บ จี๊ดๆในใจขึ้นเหมือนกันนะเวลาเจอคุณนะนะภายนอกก็ทำปกติดีแต่ในใจก็รู้สึกนะยังยังแคร์คุณอยู่บ้างในบางครั้งนะครับ คือเขามองว่าถ้าเกิดคุณไม่แคร์เขาอะเขาเองก็จะพร้อมไปไปเริ่มใหม่แล้วแต่จริงๆอะเขาเองก็อยากให้คุณมาง้อมาสนใจเขาแหละนะครับ ส่วนคุณเองอ่ะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะฉะนั้นคุณเองก็รู้สึกไม่ค่อยอยากไปคาดหวังอะไรแล้วเพราะคุณกลัวเจอกลับไปแล้วเจอเนี่ยเรื่องเดิมๆถ้าคุณไม่ได้อยากกลับไปจุดนั้นนะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมษไว้แค่นี้นะครับชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า